<laughs> อุ้ยติด
เข้ามาครับ
รู้สึกเหมือนโดนขังจริงอะเมื่อกี้อาการเมื่อกี้ โอเคฮะก่อนอื่นนั่งกินมาม่า กินมานั่งเล่นเกมอะ ก็ ต้องกินมาม่าล่อคนดูฮะ โอเคครับ นั่งกินมาม่าล่อคนดูฮะ มาแดะมีดสั้นแค่นี้กูฆ่าพวกมึงได้นะ จะ ผากไปฟาง
Knock it off, Zoe.
เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล โป
เออเออกดวางเลย
อ้าว
เออ
วางอะไร ไอ้ สปาตันสปาตัน
เวลายิงซอมบี้ไม่ต้องล็อกหลบก็ได้ ยืนนิ่งๆก็ได้แล้วค่อยยิง
แต่ทำไมอิงไม่เอาพยาบาลมาล่ะไปเอาพยาบาลดิ
อิงมึงพยาบาลหมดยังไปดูดิเดี๋ยวกูไปดูเดี๋ยวกูช่วย
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกลับกลับกลับ
ข้างล่างอ่ะ
ก็ถึงมาไงก็งงมันมีตอนไหนวะ
<laughs> เฮ้ยขวาร้ายซ้ายดีไปทางซ้าย มึงจะสร้างทำเพื่อยังไงก็ต้องเจอกัน
โอเคกูไปทางไหนดีวะเนี่ย เออแม่งไปทางไหนได้แม่งไปทางไหนได้ที่แม่งใกล้ที่สุด
Charger
Reloading.
กูอยากจะรู้ไอ้คนสร้าง Left 4 Dead มันใช่คนสร้างเดียวกับเกม Left 4 Dead วะ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อิงอิง อิงไอ้อิง ไอ้อิงช่วยกูก่อน มึงกูมองไม่เห็นไอ้ตรงไอ้ตัวที่อยู่ตรงหน้ามึงกูมองไม่เห็น กูมองเห็นไอ้ตัวที่มันกำลัง
ไอ้เหี้ยมึงช่วยกูยิงหน่อยก็ดี
โอเค
How you feeling? No, I'm all right. Come on up. Thanks.
รอแป๊บรอ แป๊บรอแป๊บ
Oh, yeah. Cover me. Reloading!
รอแป๊บรอแป๊บนั่งกินมาม่าแป๊บ
ไอ้เหี้ยโดนถัง
เฮ้ยไรเฟิลแมว
<laughs> โทษโทษยิงไปโดนถัง
ผู้ชมเขาอยากเห็นนี่ฮะ
Ammo here.
ไม่เอาใช้นี่ดีกว่า
Right on.
ใช้ปืนพกอะมันเขาแม่
เสียงเหมือนแท้งเลย
Boomer ว่ะพี่
บูมเมอร์
Boomer ข้างบน
โอ้โหไอ้อ้วนระเบิด
Through here.
น้ำลึกมากนะ
จะมาเดินเบียดอะไรเนี่ยพีท
น้ำมันลึกเว้ย
Hunter
โอ้ยมันอยู่ตรงตีน
อย่าบังดิ
อยู่ตีนอยู่ตีน แทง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  ตัวนี้น่ากลัว
ถอยมา
เอาไอ้เจ๊เอง
โห
มึงไม่นอนที่อะไรตรงนั้นน่ะ แค่บ้านไม่มีนอนนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องลุกนอนนั่นแหละ
ไอ้เองบอก
ถอยมาถอยมา
นอนขอทานมะ
นอนนั่นแหละเดี๋ยวไปชุบ
มึงอย่ามายุ่งกับกู
เออกูว่าแม่งกู นอนเฉยๆไม่มีประโยชน์กับสังคมอีก
<laughs> อู้อุ้ยอุ้ยเขาหัวกรรมการเขาหัวกรรมการ
กูเดินไปไหนแม่งก็เป็นตัวถ่วงเขา
เออมึงต้องเข้าใจว่าระดับนี้กูเล่นมากูเล่นคืนๆแต่ตอนแรกเล่นพวกพี่เขาอะ
ลาก่อน
โอ้
โหชิบหายละ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เอ้ยมันมีที่ชุบไหมอ่ะพี่อะ
มี
มีที่ชบอยู่
I gotcha. I was worried there.
เดี๋ยวก็ เกิด
Now get up. Come on, we gotta keep moving.
Thanks. Oh, yeah.
Healing! Cover me!
This is turning into
มี advance หรือ expert วะ
มันมีห้องให้เกิดปะปิ๊กแถวเนี้ย
ชุบเลยไม่มีหรอก
Bill's
ไม่ใช่พี่
gone.
มันอะเป็น X1 แต่เราทำตัวเป็น Expert อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ชุบอ๋อ
ถึงบอกไงอย่าบังเมื่อกี้พี่ลั่นกระสุนใส่ใครนะก็ไม่รู้
พี่รู้ต้องมีผมอะเพราะผมยืน
ใส่หัวมึงเนี่ย
ทำไมกดแล้วมันไม่ได้
บวกมาอยู่
I ain't doing so good.
เฮ้ยมึงบอก
กำลัง
ไม่ได้กดไม่ได้
คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย
ขอบคุณที่ซ้ำเติม
ซ้ายแล้วมันไม่ได้
<laughs> ทำเติม
เปลี่ยนมุมหน่อยดิ
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
มุมนั้นไม่ได้ก็เปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุมแบบด้านข้างอะ
ไอ้พีทอย่าไป มึงจะศัลยกรรมกูไงเนี่ย
เออกูจะเลาะหน้ามึงนี่แพ้สนามนะมึงเข้าใจป่ะ
Panel or something to activate that bridge.
นี่แพ้สนาม
You didn't have to do that. Heads up!
ไอ้อิง
อะไรวะไม่เกิดมาเจออะไรเนี่ยโอ้ย
ไอ้อิงมึงตายรอบนี้มันไม่มีที่ชุบนะ
ไอ้เหี้ยไอ้ชีวิต เกิดมาแม่งเจอจ็อกกี้เจอเหี้ยอะไรแม่งวิ่งใส่กูเต็มเลย
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
อุปสรรคกูเยอะมาก
ไอ้อิงถ้ามึงยิงได้ยิงช่วยข้างบนหน่อย
ยิงเหี้ยอะไรกูยังไม่กูยิงได้อะไรล่ะ
มึงก็หามุมยิงดิคุณพกอ่ะ
มึงให้กูยิงอากาศ
Little trouble over here.
มึงให้
ไม่ต้องเถียงกัน
Man, they don't look so good.
ใจเย็น
We don't get you some first
อย่าแย่งกันพูด พี่ฟังไม่ออก มึน
I ain't gonna make it much further.
พี่ครับ ใครมีกระเป๋ายาอะไรให้ผมหน่อยขาวแล้วครับ หน้าซีกแล้ว ครับ
Weapons over here!